อาถรรพ์ไทยเจ้าภาพยังไม่ถูกทำลาย บานเมยเกมมิ่งหักอกบุรีรัมย์ซิวแชมป์ APL 2024 พาลีก GCS คว้าแชมป์นานาชาติครั้งแรกในรอบ 4 ปี ด้านเย็นเย็นก็ฟอร์มโหดคว้ารางวัล Final MVP 3 รายการติดขณะที่บุรีรัมย์ทำดีที่สุดแล้ว ตลอดรายการพลาดแพ้รอบชิงนัดเดียว ด้านอาถรรพ์ไทยเจ้าภาพยังคงทำงานต่อเนื่อง ไทยเจ้าภาพ 3 ครั้ง ทีมไทยแพ้สกอร์เดียวกันทุกครั้ง ด้านควันหลงรอบออฟไลน์ APL 2024 เจ้านอน NTNC offlane Talon โพสต์แซว Nailiu คู่กรณีกลับ แต่โดนกระแสตีกลับจากแฟนเกม ROV อย่างหนัก ขณะที่ความเคลื่อนไหว ROV ในประเทศ แฟนเกมช็อก ทีมไฮด้าเสีย 3 ตัวหลัก B-Boss Channel และน้ำ CS ต้องสร้างทีมใหม่อีกครั้ง สนับสนุนโดยแอมเบิร์ตก็เรียกได้ว่าจบไปแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันทัวร์นานาชาติรายการแรกของปี อย่างศึก APL 2024 ซึ่งผลลัพธ์ครับก็ทำแฟนเกม RoV ชาวไทย และแฟนๆปราสาทสายฟ้าต้องอกหักไปตามๆกัน เพราะกลายเป็นบาดเมยเกมมิ่งหรือ BMG แชมป์จากลีกไต้หวันครับที่ขึ้นมาจากสายล่าง และมาถอนแค้นบุรีรัมย์ในรอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จทำให้ประเทศไทยครับยังไม่สามารถล้างอาถรรพ์ที่ไม่เคยคว้าแชมป์ระดับนานาชาติในประเทศตัวเองได้สำเร็จสำหรับเส้นทางสู่บัลลังก์แชมป์ของ BMG ในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมารอบ semi-final สายบนครับถึงแม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะเป็นฝ่ายพลิกกลับมาขึ้นนำบุรีรัมย์ได้เป็น 2-1 แต่นั่นครับก็ยังยอดเยี่ยมไม่พอเพราะบาดเมยเกมมิ่งครับพวกเขาต้องเจอกับทีเด็ดจากกัปตันนูนุที่นูนุครับฟอร์มร่างทองเขาครับเหมา MVP คนเดียวถึง 4 เกม พาบุรีรัมย์ครับเขี่ย BMG ตกลงมาได้ในสายล่างไปด้วยสกอร์ 4-2 โดยถึงแม้ว่า BMG ครับพวกเขาจะถูกบุรีรัมย์เขี่ยตกสายล่าง แต่พวกเขาครับก็ยังฝ่าฟันกลับมาสู่รอบชิงชนะเลิศได้อีกครั้ง จากการอัดแฟตวูฟทีมจากชาติเดียวกันในรอบรองชนะเลิศไปด้วยสกอร์ 4-2 ซึ่งเดินทางไปถึงรอบชิงชนะเลิศ การเจอกันระหว่างบุรีรัมย์กับ BMG คำรบที่ 2 นั้นแตกต่างกับรอบแรกแบบหนังคนละม้วนกลายเป็นทีมจากไต้หวันครับที่เตรียมแผนรับมือยอดทีมจากไทยมาเป็นอย่างดี รอบชิงชนะเลิศเกมแรกครับ BMG เนี่ยเปิดหัวมาได้อย่างสวยหรู พวกเขาครับได้ทีเด็ดจากโอเมนของเขออ้าย ก่อนใช้เวลาเพียง 7 นาที 27 วินาทีทำ perfect game ใส่บุรีรัมย์สกอร์ kill 9-0 ออกนำบุรีรัมย์ได้ก่อน 1-0 เกมที่ 2 ครับโค้ช NT เขาก็เลือก draft ฮีโร่อย่างเอนโซมาอยู่ในมือ support อย่างจิ้น ก่อนจะได้เอาอีกของเยี่ยนๆครับคอยปิดสกอร์พาบัตเมยเกมมิ่งออกนำบุรีรัมย์ห่างไปถึง 2-0 แล้วเกมที่ 3 ครับบาดเมยเกมมิ่งเนี่ยก็โชว์การเดินเกมที่เฉียบคม เกมนี้เป็นอีกเกมครับที่พวกเขาไม่เสียป้อมให้บุรีรัมย์เลยสักป้อมเดียว ก่อนบาดเมยเกมมิ่งใช้เวลา 18 นาที ขึ้นนำบุรีรัมย์ห่างไปเป็น 3-0 แล้ว แต่ถึงแม้ว่าในเกมที่ 4 ครับบุรีรัมย์เนี่ยจะสามารถพลิกเกมจากการโดน 3 ทาง พร้อมตีไข่แตกและมาเป็น 1-3 แต่การที่ตามหลังห่างแบบนี้มันเป็นงานที่ยากเกินไป เมื่อในเกมที่ 5 ครับ มีจังหวะสำคัญก่อน God Slayer เกิด สานิตของลิตเติ้ลบอยครับพยายามไปปิดสกอร์ใส่เรนดอร์ของเยี่ยนเยี่ยน แต่ damage ของเขาครับดันปิดสกอร์ไม่พอทำให้ผู้เล่น BMG คนอื่นๆครับมาซ้อนได้ทัน ซึ่งจากความสูญเสียจังหวะดังกล่าวก็ทำให้ BMG ได้ God Slayer ในนาทีที่ 15 และใช้ความได้เปรียบนี้ครับเดินมาปิดเกมบุรีรัมย์ในนาทีที่ 16 บันไมเกมมิ่งครับสามารถเอาชนะบุรีรัมย์ในรอบชิงชนะเลิศไปด้วยสกอร์ 4-1 เกมผงาดคว้าแชมป์นานาชาติ ROV ทัวร์แรกของปี APL 2024 พร้อมรับเงินรางวัล 200,000 เหรียญสหรัฐ โดยนี่ครับก็เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 2020 ที่ทีมจาก GCS ครับผงาดคว้าแชมป์รายการแบบนานาชาติได้อีกครั้ง โดยครั้งสุดท้ายของลีก GCS ครับเกิดขึ้นในรายการ AC 2020 กับแมททีมที่มีเนลและยูซอนนำทัพในตอนนั้นสำหรับเจ้าของรางวัล Final MVP ใน APL 2024 ครั้งนี้ครับก็ได้แก่ jungle ดาวรุ่งพุ่งแรงเยี่ยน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 ครับรับเงินรางวัลไปอีก 7,000 เหรียญสหรัฐ ซึ่งผลงานส่วนตัวของเยี่ยนเยี่ยนครับก็ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมมากๆ เมื่อเขาครับคว้ารางวัล Final MVP มาได้ 3 รายการติดต่อกันแล้ว ได้ตั้งแต่ลีกรอง ACS ไต้หวัน GCS Spring 2024 และล่าสุด APL 2024 สำหรับบุรีรัมย์ครับที่ตลอดรายการเนี่ยพลาดท่าแพ้ไปแค่แมตช์เดียว คือในรอบชิงชนะเลิศ ซึ่งกับรายการ APL นี่ก็ถือว่าเป็นครั้งที่ 2 ของพวกเขาแล้วนะครับที่ทีมปราสาทสายฟ้าจบด้วยการเป็นรองแชมป์ของรายการนี้ โดยก่อนหน้านี้ครับบุรีรัมย์เคยได้รองแชมป์รายการนี้มาแล้วในปี 2020 โดยในรอบชิงปีนั้นครับบุรีรัมย์โดนทีมจาก GCS หักอกเช่นกัน พวกเขาพลาดท่าพ่ายแพ้กับแฟตบูฟในรอบชิงชนะเลิศไปด้วยสกอร์ 3-4 เกม ซึ่งถ้าดูจุดเริ่มต้นในปี 2024 ของบุรีรัมย์สู่ผลลัพธ์ณปัจจุบันของทีม ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ไม่เลวของทีมปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์เลยนะครับ พวกเขาครับเคยมีผลงานช่วงดำดิ่งใน ROV Pro League 2024 Summer ชนิดที่ว่าเคยจมบ๊วยของตารางคะแนนไปพักใหญ่ๆพอเล่นไปครึ่งซีซั่นบุรีรัมย์เพิ่งชนะคู่แข่งได้แค่แมตช์เดียวจนไม่มีใครคาดคิดครับว่าจบซีซั่นพวกเขาจะพลิกสถานการณ์จนกลับมาจบอันดับที่ 3 ของโปรลีกได้สำเร็จโดย Taotran Esports เราเชื่อว่าแม้ทีมปราสาทสายฟ้าครับจะพลาดแชมป์ครั้งนี้ไป แต่ด้วยฟอร์มการเล่นของพวกเขาที่อยู่ในช่วงกราฟขาขึ้นแบบนี้ใน ROV Pro League 2024 Winter เชื่อว่าศักยภาพที่นับวันจะสูงขึ้นเรื่อยๆของบุรีรัมย์ครับจะกลายเป็นหนึ่งในทีมตัวเต็งแชมป์โปรลีกที่การรอคอยแชมป์โปรลีกตั้งแต่ปี 2020 อาจถูกหยุดลงในซีซั่นหน้าก็เป็นได้และไม่เท่านั้นครับจากความพ่ายแพ้ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในรอบชิงชนะเลิศ มันก็ทำให้อาถรรพ์ที่ทีมไทยยังไม่เคยคว้าแชมป์นานาชาติตอนเป็นเจ้าภาพยังคงดำเนินต่อ โดยที่ผ่านมาครับประเทศไทยได้รับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดทัวร์นาเมนต์ระดับนานาชาติด้วยกันมาแล้ว 3 ครั้งตั้งแต่ AIC 2019 APL 2023 และครั้งนี้ครั้งล่าสุด APL 2024 ซึ่งอย่างที่เรารู้กันครับ 3 ครั้งที่ผ่านมาก็เป็นฝันร้ายของทีมไทยมาโดยตลอด พวกเราครับยังไม่สามารถคว้าแชมป์ในบ้านตัวเองได้สำเร็จเลย AC 2019 บุรีรัมย์ได้รองแชมป์ APL 2023 เบคอนไทม์ได้รองแชมป์และมาครั้งนี้ APL 2024 บุรีรัมย์ก็ได้รองแชมป์อีกครั้ง ด้วยความบังเอิญจาก 3 ครั้งนี้ที่เหมือนกันครับคือทุกครั้งในรอบชิง ทีมไทยครับมักจะพลาดท่าโดนคู่แข่งออกนำไปก่อน 3-0 ซึ่งสุดท้ายทีมไทยจะพ่ายแพ้คู่แข่งไปด้วยสกอร์ 4-1 ทุกครั้ง โดยอาถรรพ์นี้ครับสุดท้ายจะถูกล้างได้หรือไม่ ก็เชื่อว่ามีโอกาสที่พวกเราเหล่าแฟนเกมต้องรอจนถึงปีหน้าปี 2025 นู่นเลย เพราะทัวร์นานาชาติปลายปีนี้อย่างศึก AC 2024 มีโอกาสครับที่ประเทศเวียดนาม มีสิทธิ์จะได้รับหน้าที่เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขัน ซึ่งสำหรับในทัวร์นาเมนต์นานาชาติส่งท้ายปี ประเทศเวียดนามครับได้เป็นเจ้าภาพมาแล้ว 2 ครั้งติดๆ โดยไล่ตั้งแต่ APL 2022 ต่อด้วย AC 2023 ที่ 2 ครั้งนั้นครับทีมไทยต่างคว้าแชมป์มาได้นั่นเอง แน่นอนครับเราดูผลการแข่งขัน และสถิติที่น่าสนใจกันจบไปแล้ว ทีนี้ครับเราพาทุกคนข้ามไปดูควันหลงจากรอบออฟไลน์ในสัปดาห์ที่ผ่านมากันต่อ โดยต้องบอกก่อนนะครับควันหลงที่ส่งตรงมาจาก 2 ทีมคู่ชิงโดยตรง นั้นอาจมีเรื่องราวให้เราได้พูดถึงไม่มากนัก แต่กับบรรยากาศรอบนอกจากการแข่งขันรอบอื่นๆนั้นมันก็มีเรื่องดราม่าเล็กๆน้อยๆตามมา โดยดราม่าเรื่องนี้ครับเกิดขึ้นจากคู่กรณีโดยตรง ระหว่าง Nailiu offlane ชาวไต้หวันจากทีมแฟตวูฟและเจ้านอน NTNZ offlane จากทีม Talon โดยถ้าใครยังจำกันได้ครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา Nailiu ครับก็ได้มีการไลฟ์ใน IG ส่วนตัวดูแข่งคู่ระหว่าง Talon ปะทะ GG Live ซึ่งทันทีครับที่ Talon โดนคู่แข่งจากเวียดนามทำการ reverse sweep จนส่งทีม Talon ตกรอบ Nailiu ครับก็ได้แสดงท่าทีสะใจกลางไลฟ์แถมต่อมาเนี่ยยังมีการโพสต์ข้อความแบบแสบๆร้อนๆบนโซเชียลของเขาอีก
ไปกระโดดใส่ไอ้ปอครับไอ้ปอเจ็บมากไอ้ปอเจ็บมากแล้วดีป๊อกเข้ามาอยู่กลางวงแล้วไหลเข้ามาในบ้านตรงนี้ครับทีมต้องยิงทีมต้องยิงครับเลือดเหลือเยอะกว่า เอาแล้วตีบ้านแล้วจบเลย
GG Live
กับ reverse sweep ของเขาเขาทำได้ GG Live
The Final Arena of Glory GG Live
ซึ่งก็ต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ยทีใครทีมันจริงๆครับ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย Nailiu ชิงร้อย NTNZ ไปก่อน พอสัปดาห์นี้ครับที่แฟตวูฟโดยบาดไม่เกมมิ่งเขี่ยตกรอบ ก็ถึงคาตา NTNZ ล้อแบบแสบๆคืนบ้าง โดย NTNZ ครับได้โพสต์รูปภาพร้านอาหาร แหลมเจริญซีฟู้ดพร้อมแคปชั่นว่าร้านนี้ดีครับ BMG ไม่ได้กล่าวซึ่งถ้าใครดูการแข่งขันคู่ระหว่าง BMG ปะทะแฟตวูฟก็อาจจะตีความหมายได้ว่าเจ้านอนเนี่ยตั้งใจต่อกับ Nailiu คู่กรณีที่แสดงอาการสะใจตอน Talon ตกรอบ โดยในรอบ semi-final สายล่างคู่ระหว่างแฟตวูฟปะทะ BMG เราจะเห็นได้ว่า Nailiu เนี่ยมีการเล่นที่ผิดฟอร์มไปในบางจังหวะ ตัวเขาครับมีการเล่นที่ค่อนข้างแหลม หรือมีการเล่นที่หลุดเดี่ยวล้ำหน้าเพื่อนร่วมทีมไปลึกอยู่หลายๆ ครั้ง
เรานี่เป็นคนของจองเนาะ แบบตีคำของจออุ้ย
แล้วเนี่ยเหยียบแล้วบอลใส่ Nailiu และจังหวะนี้จะมีอีกสักกี่ชีวิตกดแข็งจังหวะนี้แล้วจะหนีได้หรือเปล่า Nailiu พยายามจะไปแล้วเล่นดักอยู่แล้วกลับมาที่ล่างข้างหลังแล้วโดนกระเด้งออฟได้คนเดียวปิดสกอร์นี้ไปได้เอาละครับจะได้เล่นแล้วฮะ
กลับที่เดิม
3-0 คนเยอะกว่าครับปานเมอร์เกมมิ่ง
โอ้โหเกมนี้ไม่ต้องคล้องจองครับเพราะว่าทางด้าน Nailiu โดนคล้องใจไปก่อนแล้วมาต่อฮะ
เชียร์ลันไม่โดน
โดยหลังจากที่เจ้านน NTNC ครับได้โพสต์ดังกล่าวบน Facebook Fanpage ไปได้ไม่นาน มันก็ทำให้เกิดกระแสตีกลับมาสู่เขาซะอย่างนั้น เพราะแฟนเกมส่วนใหญ่ที่เข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ครับต่างมองว่า NTNC ที่มีผลงานจบในท็อป 6 ทำไมถึงกล้าไปโพสต์ล้อ Nailiu ที่จบอันดับได้ดีกว่าเขา ซึ่งแฟนเกมบางคนครับก็เข้ามาคอมเมนต์แซวแรงว่าเล่นแหลมกับไม่ตีบ้าน อันไหนมันฮากว่ากัน แน่นอนครับเหรียญเนี่ยก็ย่อมมี 2 ด้าน มีคนคิดแบบหนึ่งก็ต้องมีคนคิดอีกแบบหนึ่งแฟนเกมอีกด้านครับก็มองว่า NTNC โพสต์แบบนี้ก็ไม่ได้ผิดอะไร ก็เขาเนี่ยโดน Nailiu ออกมาโพสต์เสียดสีก่อน แถมยังแสดงอาการสะใจตอน talon ทีมของนอนตกรอบสักขนาดนั้น การที่ NTNC โพสต์แบบนี้มันก็คือสีสันในวงการอีกแบบหนึ่งด้านควันหลงจากป๊อกป๊อก jungle ของทีม talon ป๊อกป๊อกครับก็มีการโพสต์ระหว่างเกมว่าถ้าบุรีรัมย์พลาดแชมป์เขาจะตัดสินใจเลิกแข่ง โดยป๊อกป๊อกครับโพสต์นี้แค่ระยะเวลาเพียงสั้นๆ ก่อนจะลบโพสต์ออกไป แต่อย่างไรก็ตามครับก็ยังมีแฟนเกมท่านหนึ่งครับได้แคปโพสต์นี้ของป๊อกป๊อกไว้ได้ทัน ซึ่งพอรู้ผลรอบชิงชนะเลิศเจ้าปอครับก็เอารูปภาพดังกล่าวมาโพสต์แซวตัวเองบนหน้าแฟนเพจสำหรับอนาคตของเจ้าปอครับก็มีข่าวลือเล็กๆ ว่าให้จับตาอนาคตของเขาเอาไว้ให้ดีๆ ว่าหลังจากนี้เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่าโดยก่อนหน้านี้ครับตามข้อมูลที่ Taotran Esports ได้รับมา ว่ากันว่าช่วงก่อน APL จะเริ่มขึ้น มีทีมใหญ่นิรนามใน APL บางทีม แสดงความสนใจในการดึงตัว almondp ซึ่งล่าสุดท้ายมีการยืนยันว่าหนึ่งในนั้นเป็นทีม talon จริงๆ ก็คงต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าความเคลื่อนไหวนี้จะส่งผลต่อตัว pogpog มากเพียงใด ซึ่งเราต้องย้ำกันก่อนนะครับว่าข้อมูลนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้น พวกเราต้องติดตามกันต่อไปอย่างใกล้ชิด ปิดท้ายคลิปวันนี้ครับกับข่าวความเคลื่อนไหว RoV ในประเทศเรียกได้ว่าแฟนคลับทีมมังกรน้ำเงินไฮด้าก็น่าจะช็อกแทบจะทุกช่วงจบซีซั่นเลยนะครับ โดยถ้าใครยังจำกันได้ครับช่วงสิ้นปีที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขาเสีย 2 ผู้เล่นตัวเก่งของทีม อย่างเฟกเพย์ตำแหน่ง mid lane และ 1S1K ตำแหน่ง carry ที่ต่างหมดสัญญา และเลือกจะย้ายทีมเพื่อออกไปหาความท้าทายใหม่ๆซึ่งความเคลื่อนไหวล่าสุดของทีมไฮด้าท็อปของ APL 2024 ครั้งนี้ ก็ทำเอาแฟนคลับของทีมต้องช็อกอีกครั้ง พอล่าสุดครับก็ยืนยันออกมาแล้วว่าพวกเขาได้แยกทางกับ 3 ผู้เล่นตัวหลักของทีมนำด้วยซูเปอร์สตาร์ประจำทีมอย่างบีบอสตำแหน่ง jungle ตามด้วยชันแนลและกัปตันทีมอย่างน้ำ CS ด้วยข่าวลือเกี่ยวกับจุดมุ่งหมายทีมใหม่ของพวกเขาก็ยังมีความเคลื่อนไหวออกมาไม่มากนัก แต่พวกเรา Taotran Esports จะรีบไปสืบข้อมูลมารายงานอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามครับก็ดูเหมือนว่ามีรายงานมาจากฝั่งบีบอสหนึ่งใน jungle ตัวท็อปของลีก เมื่อตัวเขาออกมายืนยันเองครับว่าซีซั่นหน้าจะยังแข่งขันต่อไป ไม่ได้พักแข่งแต่อย่างไร แน่นอนครับพูดได้ว่าตลาดโยกย้ายทีมก่อนเปิด RoV Pro League 2024 Winter นั้นน่าสนใจมากๆ เพราะนอกจากจะมี 3 ผู้เล่นไฮด้าตามที่เรารายงานไป ก่อนหน้านี้ครับจะมีผู้เล่น free agent ตัวท็อปของลีก อย่าง almondp ไมล่า และนีแกนอีก ด้านความเคลื่อนไหวที่ใครหลายคนรอลุ้น ว่าอยากให้หมูหวาน อดีต carry ของทีมเบคอนไทม์กลับมาลงแข่งขันอีกครั้ง เพื่อไปฟอร์มทีม reunion กับ almondp และโค้ชไลแคนก็พูดได้ว่าเรื่องนี้ครับน่าจะลุ้นยากหน่อยเพราะเจ้าตัวครับได้เผยกลาง live stream ว่าตอนนี้เนี่ยยังมีความสุขดีกับการเป็น brand ambassador ของเบคอนไทม์ซึ่งถ้าถามว่าเจ้าตัวเนี่ยชอบการเป็นนักแข่งหรือ brand ambassador มากกว่ากัน หมูหวานได้ตอบว่าตอนนี้เขาชอบเป็น brand ambassador มากกว่า เพราะตัวเขาเป็นคนชอบออกไปพบปะผู้คน ด้านความเคลื่อนของทีมฟูเซนครับ โดยหลังจากที่พวกเขาแยกทางกับแฮปปี้กัปตันทีมในซีซั่นที่ผ่านมาไปก่อนหน้านี้แล้วนั้น ล่าสุดครับพวกเขาออกมายืนยันอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่าเจ้าเพ้งหรือชาร์ก carry ตัวเก่งของทีมได้รับการแต่งตั้งเป็นกัปตันทีมคนใหม่ในซีซั่นหน้าสำหรับ line-up ของทีมฟูเซนในซีซั่นหน้าครับก็อาจพูดได้ว่าก็น่าสนใจอยู่ไม่น้อยครับเพราะโทนี่ head coach ของทีมเคยออกมาตอบกับแฟนคลับว่าให้ความสนใจในตัว almondp jungle free agent ตัวท็อปซึ่งข่าวลือความไปได้ณตอนนี้ครับก็อย่างที่เรารายงานไปเจ้ามอนครับมีข่าวพัวพันกับทีมใหญ่อยู่หลายๆทีม แน่นอนครับว่าเรื่องนี้พวกเราก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าตลาดโยกย้ายผู้เล่นที่มี jungle ระดับท็อปจะส่งผลต่อตำแหน่งของซินเดอเรลล่าหรือไม่ อีกไม่นานครับพวกเราก็จะได้ทราบกัน สำหรับ RoV Pro League 2024 Winter อ้างอิงจากไทม์ไลน์เดิมทุกๆปี Taotran Esports เราก็คาดว่าลีกบ้านเราครับจะกลับมาระเบิดศึกขึ้นอีกครั้งในช่วงสุดสัปดาห์ต้นเดือน หรือกลางเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้ และนี่ครับก็คือทั้งหมดของคลิปนี้ แต่ก่อนจากกันครับเราอยากถามเพื่อนๆว่าเพื่อนๆมีความรู้สึกอย่างไร คิดว่า Buriram พลาดตรงไหนในแมตช์รอบชิงกับ BMG และอีกหนึ่งคำถามครับ คิดว่าด้วยฟอร์มการเล่นของหลายๆทีมใน APL 2024 คิดว่าทีมไหนในไทย มีโอกาสคว้าแชมป์โปรลีกซีซั่นหน้ามากที่สุดคิดอย่างไรครับก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่อง Taotran Esports ด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ